รฟท.แจงปม โลกโซเชียลโพสต์ถาม สร้างโครงเหล็กติดทางรถไฟสายมรณะ ถ้ำกระแซ ชี้เน้นความปลอดภัยนักท่องเที่ยว ควบคู่การอนุรักษ์คุณค่าทางประวัติศาสตร์ ความคืบหน้ากรณีบุคคลที่ใช้นามว่า Anuparb Lorwong-ngam นำคลิปและภาพขณะกำลังมีการก่อสร้างโครงเหล็กขึ้น ที่บริเวณถ้ำกระแซ ทางรถไฟสายมรณะ ตำบลลุ่มสุ่ม อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ ชื่อดังระดับโลก ที่มีนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศมาท่องเที่ยวมากมาย มาโพสต์ลงในเพจส่วนตัว พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า ที่ถ้ำกระแซทางรถไฟสายมรณะ ทัศนอุจาด Vision Pollution เห็นมาหลายต่อหลายที่ ไม่คิดว่าวันนี้จะมาอยู่ตรงหน้า จนมีก่นเสียงด่ากันขรม ทั้งในพื้นที่ทั้งบนโซเชียล ทางรถไฟสายมรณะ The Death Railway ที่มีชื่อเสียงระดับโลก สะพานรถไฟตอม่อไม้ แห่งสุดท้ายของประเทศไทย และมีความสำคัญระดับโลก ที่อาจได้รับเป็นมรดกโลกในวันข้างหน้า กลับถูกบดบังและแปดเปื้อนด้วยโครงสร้างเหล็ก โดยอ้างว่าทำจุดชมวิว คำถามคือ หนึ่ง เพื่อประโยชน์ของใคร สอง คุ้มกันหรือไม่ กับการบดบังทัศนวิสัย สาม ใครเป็นผู้สั่งการให้ทำ สี่ มีการทำประชาพิจารณ์แล้วหรือไม่ ทำไมชาวบ้านไม่รู้ ห้า หากบอกเพื่อความปลอดภัย ต้องถามกลับไปว่ามีข้อมูลผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตหรือไม่ หก มีประโยชน์ใดแอบแฝงหรือไม่ เจ็ด การขุดเจาะหน้าผาทำเพื่ออะไรใครสั่งการ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ปัญหาของคนเมืองกาญ แต่เป็นปัญหาของคนทั้งชาติ ที่อนุสาวรีย์ของสงครามโลกครั้งที่สองกำลังจะถูกแปดเปื้อน ด้วยความเห็นแก่ตัวและความคิดของใครบางคน ที่สั่งการโดยไม่คิดถึงส่วนรวม คนไทยทุกคนต้องช่วยกันส่งเสียงส่งสัญญาณ ให้ดังๆเพื่อสะท้อนถึงผู้สั่งการให้หยุดและรื้อถอน ทัศนอุจาดนี้เสีย เพื่อประโยชน์ส่วนรวมและลูกหลานของคนไทย สำหรับโพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงคมนาคมการรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท.ได้ออกมาชี้แจงผ่านศูนย์ประชาสัมพันธ์ การรถไฟแห่งประเทศไทย ว่าการติดตั้งโครงสร้างเหล็กบริเวณสะพานถ้ำกระแซเน้นความปลอดภัย นักท่องเที่ยวควบคู่กับการอนุรักษ์คุณค่าทางประวัติศาสตร์ การรถไฟแห่งประเทศไทยชี้แจง กรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลในสื่อสังคมออนไลน์ เกี่ยวกับการติดตั้งโครงสร้างเหล็กบริเวณทางรถไฟสายมรณะ ถ้ำกระแซ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการก่อสร้างจุดชมวิวที่บดบังทัศนียภาพของสะพานถ้ำกระแซ ซึ่งถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ การรถไฟขอเรียนชี้แจงข้อเท็จจริงว่าการก่อสร้างดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำพื้นที่หลบรถ บริเวณด้านทิศใต้ของสะพาน เพื่อเพิ่มมาตรการความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยว เนื่องจากบริเวณสะพานถ้ำกระแซ เป็นทางรถไฟที่ลัดเลาะไปตามหน้าผา มีความยาวประมาณ สองร้อยสี่สิบ เมตร ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน และมีชื่อเสียงระดับโลก นอกจากนี้ยังเป็นจุดหมายที่มีผู้มาเยือนจำนวนมาก และเพื่อให้นักท่องเที่ยวใช้เป็นพื้นที่ปลอดภัย ระหว่างที่รถไฟทำขบวนผ่าน จากเดิมที่หลายคนต้องยืนหลบอยู่บริเวณพื้นที่แคบ ซึ่งเสี่ยงต่อการพลัดตกจากสะพานที่มีความสูงได้ ทั้งนี้การรถไฟได้เลือกใช้รางรถไฟเก่ามาปรับเป็นโครงสร้างหลัก เพื่อให้เกิดความกลมกลืน และสอดคล้องกับรูปแบบดั้งเดิมของสะพานมากที่สุด สะท้อนถึงความตั้งใจที่จะรักษาเอกลักษณ์และคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ของเส้นทางรถไฟสายมรณะ ควบคู่ไปกับการพัฒนาพื้นที่ ให้ปลอดภัยสำหรับการท่องเที่ยว ซึ่งโครงการก่อสร้างดังกล่าวถือเป็นส่วนหนึ่งของการซ่อมบำรุงโครงสร้างหลักของสะพานถ้ำกระแซ ในการเปลี่ยนไม้เสาสะพานที่ผุพัง การเปลี่ยนหมอนรองรางที่ชำรุด รวมถึงการปรับปรุงทางเดินระหว่างรางบนสะพาน เพื่อให้สะพานยังคงความมั่นคงแข็งแรง และรองรับทั้งการเดินรถและการท่องเที่ยวอย่างปลอดภัย การรถไฟแห่งประเทศไทยจึงขอยืนยันว่าการดำเนินงานที่สะพานถ้ำกระแซ มีเป้าหมายเพื่อสร้างสมดุลระหว่างความปลอดภัย และการอนุรักษ์ โดยยังคงให้ความสำคัญต่อคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และบรรยากาศของเส้นทางรถไฟสายมรณะ ซึ่งถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่มีความสำคัญต่อทั้งชาวไทยและประชาคมโลกต่อไป